สวัสดีครับมาพ้อกันคือเก่านะครับกับภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้กะ พามาเบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นหัวปลูกอ้อย สีกำแพงแสนครับ สีกำแพงแสนครับ ตัวนี้เป็นตัวกิ่งกว้างนะครับ ตัวกิ่งกว้าง ตัวนี้ใส่รุ่น L นะครับ ใส่รถรุ่น L ครับ สองร่องสองหัวนะครับ สองหัว สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ ราคา 40,000 บาท ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ครับ ติดหัวจักหน่อยนะครับ ครับด้านหน้าของ เครื่องปลูกนะครับ ราคา 40,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ ราคาต่อรองได้ลดได้นะครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ห่างจากปั๊มบางจาก 200 เมตรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ